ยอดขุนโจรโกวเล้งน.นพรัตน์ กระชากหน้ากาก หากบอกว่าในยุทธจักรมีผู้คนกว่าครึ่งรู้จักซิมเปียกุลคำพูดนี้ย่อมประโคมโอยิ่งกว่า แต่ชาวยุทธจักรที่ได้ยินชื่อของนางต้องไม่น้อยกว่าได้ยินชื่อฮวงซี่เนี้ย ไม่เพียงทราบว่านางเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน ยังทราบว่านางเป็นกุลสตรีที่เรียบร้อยนางหนึ่ง สตรีเช่นนางทั้งไม่กล่าววาจาตามอำเภอใจยิ่งไม่กล่าวโป้ปดเรื่องที่ไม่มีความมั่นใจนางจะไม่กล่าวออกมาตามอำเภอใจเด็ดขาด หรือว่าคนผู้นี้เป็นนักศึกษาทวงชีวิตซือชิวซัวจริงๆ ทุกผู้คนกวาดตามองตามสายตาของนาง ก็พบเห็นใบหน้าที่แปลกประหลาดใบหนึ่ง ใบหน้าที่ทั้งไม่มีขนคิ้วและไม่มีจมูก กระทั่งปากก็ไม่มีคนหนึ่ง ใบหน้าที่ตายด้านไร้ความรู้สึกใบหนึ่ง นางกลับหมายถึงคนชุดเขียวที่สวมหน้ากากนั้น ทุกผู้คนเพียงมองดูแวบหนึ่งก็เบือนหน้าไปไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ต้องการมองดูเป็นคำรบสอง ใบหน้านี้แม้ปราศจากความรู้สึกแต่มีรูสองรูรูที่ทั้งดำทั้งลึกล้ำสองรู ดวงตาที่อยู่ภายในรูทั้งคู่คล้ายเหล็กเหลี่ยมอันแหลมคมสองด้าม แม้แต่คักบ้อแป่ก็ไม่ต้องการมองดูมากความเบือนหน้ากลับมายังซิมเปียกุลกล่าวว่า ท่านบอกว่ามันเป็นซือชิวซัว ซิมเปียกุลกำหมัดแนบแน่นผงกศีรษะรับคักบ้อแป่แค่นหัวร่อกล่าวว่า แต่ตอนที่พวกเราขึ้นเรือมามันก็อยู่บนเรือแล้ว ซิมเปียกุลกล่าวว่าคนชุดเขียวเมื่อครู่มิใช่มัน มิใช่ฮวงซี่เนี้ยชิงกล่าวว่า เมื่อครู่ตอนที่เซียวจับอิดนึงไร่ลำดาบ คนชุดเขียวก็สับเปลี่ยนเป็นคนใหม่ คักบ้อแป่ขมวดคิ้วฮวงซี่เนี้ยกล่าวสืบต่อ เมื่อครู่คนผู้นี้ใช่หายสาบสูญไปครั้งหนึ่งหรือไม่ อืม รอจนมันกลับมาก็สับเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่ง สับเปลี่ยนเป็นซือชิวสัวฮวงซี่เนี้ยกล่าวว่าข้าพเจ้าดูไม่ออกแต่ซิมสหายของข้าพเจ้าหากบอกว่าคนผู้นี้เป็นซือชิวสัวต้องใช่แน่นอน คักบ้อแป่เพิ่งกล่าวคำนางฮวงซี่เนี้ยชิงกล่าวว่า หากท่านไม่เชื่อยายไม่ปลดหน้ากากคนผู้นี้ออกมาชมดู คักบ้อแป่เหลียวหน้าไปชมดูคนชุดเขียวเป็นคำรบสอง ใบหน้าที่ตายด้านนั้นย่อมยังคงปราศจากความรู้สึกใด แต่ดวงตาที่คล้ายเหล็กเหลี่ยมซึ่งอยู่หลังรูบนใบหน้าทั้งสองรู เปลี่ยนเป็นดำเข้มกว่าเดิมลึกล้ำกว่าเดิมน่ากลัวกว่าเดิมฮวงซี่เนี้ยก็กล่าวว่า หากท่านไม่ใช่ซือชิวซัวไฉนไม่กล้าให้ผู้อื่นเห็นโฉมหน้าของท่าน เห็งแม่ที่รับฟังอยู่ด้านข้างอดกล่าวไม่ได้ว่า หากท่านเป็นซือเล่ายี่ก็บอกออกมาพวกเราเป็นพี่น้องร่วมสาบานย่อมไม่ช่วยเหลือคนภายนอกจัดการกับท่าน คนชุดเขียวพลันกล่าวว่า สุกร เล้งแม่งงงันวูบจึงกล่าวว่าท่านว่าอะไร คนชุดเขียวกล่าวเสียงเย็นชาว่า เราบอกว่าพวกท่านล้วนเป็นสุกร เหงแม่เบิกตาจนกลมกว้างคล้ายยังไม่เข้าใจคำพูดนี้ มันหาใช่บุคคลที่มีปฏิกิริยารวดเร็วไหม คนชุดเขียวกล่าวอีกว่า พวกท่านทราบหรือไม่ว่าสตรีนางนี้เป็นใคร มันหมายถึงซิมเปียกุลเมื่อครู่ห่วงซี่เนี้ยแม้พลั้งปากกล่าวคำซิมออกมาแต่ทั้งหมดไม่ทันสนใจ คนชุดเขียวกล่าวว่า นางเป็นซิมเปียกุลเป็นสตรีที่เพื่อเซียวจับอิดหนึ่งกระทั่งบ้านยังไม่ต้องการเพื่อเซียวจับอิดหนึ่งแม้แต่คู่มั่นหมายยังขายทิ้งพวกท่านกลับเชื่อคำพูดของนาง ใบหน้าซิมเปียกุลแม้ซีดขาวกว่าเดิมสีหน้ากลับเยือกเย็นยิ่ง มีอยู่หลายครั้งที่ห่วงซี่เนี้ยคิดกระโดดปราดขึ้นตัดบทของคนผู้นี้กลับถูกนางฉุดรั้งไว้ แสงโคมส่องต้องใบหน้านางคราครั้งนี้นางไม่ได้ก้มศีรษะลงกลับเชิดสูงยิ่ง เรื่องนี้ไม่ได้เป็นความอับอายอัปยศสำหรับนางอีก คนชุดเขียวกล่าวอีกว่า ท่านอาศัยอะไรบอกว่าเราคือซือชิวซัวท่านมีหลักฐานอันใด ซิมเปียกุลกล่าวว่า ใบหน้าของท่านคือหลักฐาน ท่านเคยเห็นใบหน้าเรา ซิมเปียกุลไม่ตอบคำถามนี้กล่าวว่า ท่านกล้าปลดหน้ากากลงมาให้ผู้อื่นเห็นโฉมหน้าของท่านหรือไม่ เราบอกแล้วว่าเราไม่ได้รุดมาให้ผู้คนชมดู ท่านรุดมาฆ่าคนใช่ ซิมเปียกุลกล่าวว่าตอนนี้ถึงเวลาฆ่าคนแล้ว อ๋อ ท่านพอปลดหน้ากากลงมาอย่างน้อยต้องมีคนผู้หนึ่งล้มลง คนชุดเขียวถามว่าผู้ใด มิใช่ท่านก็เป็นข้าพเจ้า หากเราไม่ใช่ซือชิวซัวท่านก็ยินยอมตาย ถูกแล้ว คนชุดเขียวแค่นหัวร่อกล่าวว่า ลงความเห็นโดยพละการไม่ชาญฉลาดอย่างยิ่งท่านต้องตายแน่แล้ว ข้าพเจ้ากำลังรอคอย ท่านไฉนไม่เข้ามาปลดหน้ากากเราเองท่านไม่กล้าหรือ สิมเปียกุลไม่กล่าววาจาอีกหากแต่สาวเท้าเข้าไป เสี่ยวจับอิดนึงระบายลมจากปากเบาๆจนบัดนี้เขาค่อยพบว่าสิมเปียกุลเปลี่ยนไปแล้ว นางความจริงไม่เคยกล่าวคำพูดทำร้ายจิตใจผู้คนมาก่อน แต่ทุกถ้อยคำของนางเมื่อครู่แหลมคมราวมีดดาบ นางความจริงเป็นสตรีที่นุ่มนวลอ่อนแอแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยการตัดสินใจและความกล้าหาญ หรือนี่เป็นนิสัยที่แท้จริงของนาง อัญมณีใหญ่มิใช่ต้องผ่านการเจียระไนค่อยเปล่งประกายอันแพรวพราย เซียวจับอิดนึงมองดูนางเดินเข้าไปหาได้ขัดขวางไม่ ทั้งนี้เพราะในใจของเขาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจแทนนางเขาทราบว่าตอนนี้นางยืนหยัดได้แล้วยืนหยัดโดยไม่ต้องพึ่งพาผู้อื่นอีก หากแต่อาศัยพลังของตัวเองและเท้าของตัวเอง แต่ฮวงซี่เนี้ยอดกล่าวมิได้ว่า ระวังมันฉวยโอกาสลงมือ ซิมเปียกุลกล่าวโดยไม่เหลียวหน้ากลับไปว่ามันไม่กล้าหรอกฮวงซี่เนี้ยถามว่าเพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้ามิเพียงเห็นโฉมหน้าแท้จริงของมันทั้งยังทราบว่าจู้ยิ้นของมันเป็นผู้ใด เป็นผู้ใด เป็น นางกล่าวเพียงคำเดียวที่นอกห้องท้องเรือพลันปรากฏคนผู้หนึ่งโถมเข้ามาร้องดังๆว่า ซิมโกเนียเป็นสตรีสูงศักดิ์ใหญ่ต้องเสี่ยงอันตรายเช่นนี้ให้เรากระชากหน้ากากของมันก็เป็นเช่นเดียวกัน เมื่อกล่าวถึงประโยคที่สองคนผู้นี้ก็โถมถึงเบื้องหน้าคนชุดเขียวมันร่างผอมซูบเตี้ยเล็กปราดเปรียวดังวานอนกลับเป็นเจ้าสำนักเฮงอีฉายาข้างงอกขาวโหเจ็กง้วน คนชุดเขียวมองดูมันโถมเข้ามาแก้วตาหลังรูสีดำพลันหดเล็กลงคล้ายตื่นตระหนกยิ่งกว่าผู้ใด ท่าน มันคิดกล่าววาจาเจ้าสำนักเฮงอีกลับลงมือรวดเร็วยิ่งกว่า ยื่นมือตะปบใส่หน้ากากของมันดุจสายฟ้า ได้ยินเสียงดังป่งสะเก็ดไฟแลบกระจายหน้ากากที่จัดทำจากแผ่นไม้หนาทึบพลันแตกสลายไป ในห้องท้องเรือบังเกิดเสียงแผดร้องโหยหวนคราหนึ่ง เจ้าสำนักเฮงอีพลันลอยตัวขึ้นสะบัดมือกลับหลังซัดตะปูมรณะออกกำหนึ่ง ตัดทำลายหนทางถอยจากนั้นใช้ท่าร่างป่วยเจี้ยวเต้าลิ้มวิหกเหินคืนพนาตระเตรียมทะลวงหน้าต่างห้องท้องเรือออกไป ความชั่วร้ายแม่นยำและรวดเร็วของการลงมือของมัน กลับเหนือความคาดหมายทุกผู้คนอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะตะปูมรณะกำนี้ชั่วร้ายอำมหิตยิ่งกว่า ประกายเย็นเยียบทั้งสิบสามจุดกลับซัดพุ่งใส่ร่างซิมเปียกุล มันคำนวณแน่ว่าเสี่ยวจับอิดนึงและพวกต้องยื่นมือช่วยเหลือซิมเปียกุลไม่มีเวลาขัดขวางมัน แต่มันลืมเลือนว่าที่ด้านข้างยังมีคนชุดเขียวที่ถูกทำลายในเงื้อมมือมัน มันประเมินพลังแห่งความแค้นต่ำทรามไป ใบหน้าของคนชุดเขียวกลับกลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือน มาดแม้นเจ็บปวดจนตลอดทั้งร่างกระตุกบิดเบี้ยว กระดูกไหปลาร้าทั้งสองก็ถูกระเบิดแหลกลานแต่มันแม้ตายก็ต้องรั้งตัวเจ้าสำนักเฮงอี่เอาไว้ คนชุดเขียวแม้ยกมือไม่ขึ้นแต่มันยังมีปากยังมีฟัน ร่างของเจ้าสำนักเฮงอี่พุ่งทะลวงหน้าต่างห้องท้องเรือไปแล้ว พลันรู้สึกปวดแปลบที่ข้อเท้าอย่างรุนแรง คนชุดเขียวกลับอ้าปากกัดใส่น่องของมัน คล้ายสัตว์ร้ายที่หิวโหยตัวหนึ่งงับเหยื่อของมันไว้ ภายในห้องท้องเรือบังเกิดเสียงแผดร้องดังขึ้นอีกครา แต่คราครั้งนี้เสียงแผดร้องเปล่งจากปากของเจ้าสำนักเฮงอี่ ร่างของมันร่วงหล่นลงบนกรอบหน้าต่าง ยังคิดใช้ท่าร่างหลีฮื้อพระเท้งปลาหลีฮื้อพลิกตัวพลิกตัวกระโดดปราดขึ้นคนชุดเขียวกลับพุ่งศีรษะชนใส่ถูกวางขาของมัน ร่างของเจ้าสำนักเฮงอีพลันบิดกระตุกกลิ้งตัวลงจากกรอบหน้าต่างหลั่งน้ำตาน้ำมูกน้ำลายทั่วใบหน้า สีหน้าก็ซีดขาวดุจกระดาษ จากนั้นทุกผู้คนสูดได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งฉุนเฉียวเห็นขากางเกงของเจ้าสำนักเฮงอีเปียกชุ่มโชกแล้ว แต่ละคนล้วนมีชีวิตมาแต่ละคนยากรอดพ้นจากความตายแต่มีบ้างบางคนมีเพียงมีชีวิตอย่างต่ำช้าทั้งยังตกตายอย่างต่ำทรามนี่จึงเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าอย่างแท้จริง เจ้าสำนักเฮงอีตายอย่างอนาถถุงอัณฑะของมันแตกสลายเสียชีวิต คนชุดเขียวก็ล้มลงนอนหงายกับพื้นหอบหายใจไม่หยุดยั้งใบหน้ามันแปดเปื้อนด้วยโลหิตปากก็กลบด้วยโลหิตมีทั้งโลหิตของมันเองและโลหิตของศัตรู ไม่มีผู้ใดเอ่ยปากกล่าววาจาทุกผู้คนกริ่งเกรงว่าหากตัวเองอ้าปากขึ้นจะอดอาเจียนมิได้ คนชุดเขียวกลับส่งเสียงร้องเรียกอย่างแผ่วล้าว่า เล่าตัวเล่าซา มันเรียกหาพี่น้องของมันอาจบางทียังมีคนคิดถามมา ยังมีคนคิดถามว่ามันที่แท้เป็นใคร พอฟังคำเรียกหานี้ก็ทราบว่าไม่ต้องถามแล้ว สิมเปียกุนดูไม่ผิดจริงๆ คนชุดเขียวเป็นนักศึกษาทวงชีวิตซือชิวซัว คักบ้อแป่ผู้เป็นเล่าตัวของมันทอดถอนใจยาวกล่าวว่าที่แท้เป็นเรื่องราวใด นักศึกษาทวงชีวิตส่งเสียงราวครวญครางคักบ้อแป่กับเฮงแม่ได้แต่ย่อกายลงค่อยได้ยินมันกล่าวว่า เล่าตัวเราผิดแล้วพวกท่านไม่อาจผิดซ้ำ ศัตรูศัตรูที่แท้จริงของพวกท่านมิใช่เซียวจับอิดนึงมันไม่สมควรตายที่สมควรตายเป็น คักบ้อแป่กุมมือมันไว้ถามว่าที่สมควรตายเป็นผู้ใด นักศึกษาทวงชีวิตกระเสือกกระสนกล่าวคำพูดจากปากสามคำน่าเสียดายที่ไม่มีผู้ใดได้ยินสามคำนี้ ที่สมควรตายที่แท้จริงเป็นผู้ใด คนชุดเขียวคนแรกเป็นผู้ใด คนคราใกล้ตายคำพูดประเสริฐเลิศล้ำนักศึกษาทวงชีวิตก่อนตายกล่าวคำพูดสามคำที่แท้เป็นชื่อของผู้ใด ซากศพถูกเคลื่อนย้ายออกไปเคลื่อนย้ายออกไปโดยพร้อมเพรียง พวกมันความจริงเป็นพวกเดียวกันหรือไม่ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่าที่แท้เรื่องนี้เป็นพวกมันสมคบคิดกันแต่แรก ซิมเปียกุลส่งเสียงดังอืม ห่วงซี่เนี้ยกล่าวสืบต่อ เจ้าสำนักเฮงอี่ทราบแต่แรกว่าคนชุดเขียวคนแรกจากไปแล้วสับเปลี่ยนเป็นซือชิวซัวแทน ดังนั้นจงใจร้องบอกนามลมปราณธาตุจักรวาลเพื่อกลบเกลื่อนให้แก่มัน มีผิดแต่ซือชิวซัวไม่อาจหายสาบสูญไปโดยไร้สาเหตุได้ ดังนั้นพวกมันจัดเตรียมซากศพของอีกคนหนึ่งไว้แต่แรกให้ผู้อื่นเข้าใจว่านักศึกษาทวงชีวิตซือชิวซัวตายแล้วมีหนำซ้ำตายในเงื้อมือฮวงซี่เหนีย เฮงแม่กำหมัดแนบแน่นกล่าวอย่างเครียดแค้นว่า วานอนเท่านั้นกลับจงใจให้เราเสาะพบซากศพคนผู้นี้ฮวงซี่เหนียกล่าวว่า ทั้งนี้เพราะมันคิดใช้ให้ท่านปลิดชีวิตข้าพเจ้า ใบหน้าที่เขียวคล้ำของเฮงแม่กลับกลายเป็นแดงก่ำฮวงซี่เหนียกลับไม่กล่าวซ้ำเติมมันถอนใจเบาๆกล่าวอีกว่า หากข้าพเจ้าเป็นท่านก็จะคาดคิดเช่นนี้ แผนการนี้ลึกซึ้งชั่วร้ายและละเอียดรอบคอบจริงๆ ยามนั้นกล่าวสืบต่อ พวกมันคงคาดฝันไม่ถึงว่ากลับมีคนล่วงรู้ความลับของพวกมัน คนชุดเขียวคนแรกนั้นเป็นใครมันใหญ่ต้องจากไป หลังจากที่มันไปแล้วไฉนใช้ให้ผู้อื่นสวมรอยแทนที่ นักศึกษาทวงชีวิตซือชิวซัวไฉนยอมสวมรอยแทนที่ พวกมันที่แท้มีเจตนาใดมีความเป็นมาอย่างไร ห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่า ตอนนี้ข้าพเจ้าเพียงล่วงรู้ประการหนึ่งเฮงแม่ถามว่าประการใด ข้าพเจ้าเพียงทราบว่าพวกมันต้องเป็นคนของหน่วยงานฟ้า เฮงแม่ซักถามว่า หน่วยงานฟ้าเป็นอะไร คักบ้อแป่พลันผุดลุกขึ้นกล่าวอย่างแช่มฉาว่า เรื่องเหล่านี้พวกเราไม่จำเป็นต้องทราบ เฮงแม่อดถามไม่ได้ว่าเพราะเหตุใด คักบ้อแป่กล่าวว่า ทั้งนี้เพราะพวกเราสมควรไปแล้ว มันทอดตาไปยังที่ไกลตาหาได้มองดูเซียวจับอิดนึงไม่ แต่คำพูดนี้กลับกล่าวต่อเซียวจับอิดนึงมันกล่าวอีกว่า อาจบางทีพวกเราความจริงไม่สมควรมา มันฉุดดึงเฮงแม่เดินออกไปโดยไม่เหลียวหน้ากลับมาอีก จากนั้นที่เบื้องหน้าบังเกิดเสียงตูมตูมสองครา แสดงว่าพวกมันไม่รอให้เรือข้ามฟากมาถึงก็กระโดดน้ำแหวกว่ายเข้าหาฝั่ง เซียวจับอิดนึงพลันกล่าวว่า ซึ่งความจริงพวกมันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนจากไป ห่วงซี่เนียถามว่าเพราะเหตุใด คนที่คิดจากไปเมื่อมีเพียงแต่พวกมันทั้งสองเรือโดยสารจะมาถึงโดยเร็ว สายตาของเขาก็จับจ้องมองไปที่ไกลตาและไม่ได้มองดูซิมเปียกุล คำพูดของเขานี้กล่าวกับผู้ใด ห่วงซี่เนียบังเกิดความลำบากใจไม่ทราบเพราะเขาเพราะซิมเปียกุลหรือว่าเพราะนางเอง ห่วงซี่เนียไม่ทันเอ่ยปากซิมเปียกุลพลันกล่าวว่า คืนนี้อาจไม่มีเรือโดยสารมาอีกแล้ว ห่วงซี่เนียตากระจ่างวูบกล่าวว่า เพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะที่สมควรไปล้วนจากไปแล้วเรือโดยสารใหญ่ต้องกลับมาอีก แต่ว่าท่าน ซิมเปียกุลพลันยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะขึ้นไปดูว่าสุราที่ชั้นบนดื่มหมดสิ้นแล้วหรือไม่ หากท่านไม่กล้าดื่มทางที่ดีฉวยโอกาสนี้หลบหนีไป ห่วงซี่เนียมองดูนางเดินขึ้นสู่ชั้นบนพลอยยิ้มออกมายิ้มพลางสั่นศีรษะกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็เป็นสตรีแต่ไม่เข้าใจความในใจของสตรีแม้แต่น้อย เซียวจับอิดนึงก็ยิ้มเป็นฝืนยิ้มห่วงซี่เนียมองดูเซียวจับอิดนึงแวบหนึ่งพลันถอนใจเบาๆกล่าวว่า ยามนี้ข้าพเจ้านับว่าเข้าใจเรื่องหนึ่ง ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่ารสชาติของการถูกปรักปรำยากรับได้จริงๆเซียวจับอิดนึงนิ่งเงียบงันในที่สุดผงกศีรษะช้าๆกล่าวว่า ยากรับได้จริงๆมีบ้างบางคนน้อยครั้งจะหลงเหลือสุราอยู่ในจอกและน้อยครั้งจะทิ้งคราบน้ำตาอยู่บนใบหน้า พวกเขาเป็นคนชนิดนี้ พวกเขาพอรินสุราเปี่ยมปรีก็ดื่มรวดเร็วหมดสิ้น พวกเขาไม่คิดสัมผัสกับความสุขของการดื่มสุราอย่างแท้จริงสำหรับกับพวกเขาสุราเป็นเพ สุราเป็นเพียงเครื่องมือชนิดหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยให้ผู้คนลืมเลือนได้ชนิดหนึ่ง แต่ในใจพวกเขาก็ทราบว่ามีเรื่องบางประการที่ไม่มีวันลืมเลือนได้ ยามนี้ดวงตาของฮวงซี่เนียสุกใสกว่าเดิมแต่ดวงตาของซิมเปียกุลคล้ายปกคลุมด้วยหมอกชั้นหนึ่ง พวกนางดื่มสุราจอกแล้วจอกเล่า ทั้งไม่ชักชวนผู้อื่นดื่มเป็นเพื่อนและไม่กล่าววาจา ฮวงซี่เนียคาดคิดไม่ถึงว่าซิมเปียกุลจะดื่มสุราลืมเรื่องบางประการยิ่งขบคิดไม่เข้าใจว่า นางไฉนต้องดื่มสุราเช่นนี้ นางทราบว่าซิมเปียกุลต้องไม่อาศัยสุราลืมเรื่องบางประการ ทั้งนี้เพราะเรื่องเหล่านี้ยากที่จะลืมเลือนได้ อย่างนั้นเป็นเพราะเหตุใด ใช่เป็นเพราะในใจนางมีคำพูดบางประโยคคิดกล่าวแต่ไม่มีความกล้าหาญกล่าวออกมาหรือไม่ สุราใหญ่ไม่ใช่สามารถสร้างความกล้าหาญแก่ผู้คน ห่วงซี่เนียพลันวางจอกสุราลงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ดื่มแล้ว ซิมเปียกุลขมวดคิ้วถามว่า เพราะเหตุใด ทั้งนี้เพราะข้าพเจ้าพอดื่มจนเมาไมาจะไม่ได้ยินแล้ว ไม่ได้ยินอันใด ไม่ได้ยินคำพูดของท่าน ซิมเปียกุลกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่มีคำพูดจะกล่าวไม่มีคำพูดอันใดทั้งสิ้น แต่ข้าพเจ้าทราบว่าท่านต้องมีคำพูดมากมายคิดกล่าวมีหนำซ้ำจะช้าเร็วต้องบอกกล่าวออกมา คำพูดนี้นางความจริงไม่สมควรกล่าว นางบอกกล่าวออกมาเพียงเพราะนางดื่มสุราติดต่อกันหลายจอก ซิมเปียกุลย่อมยังได้ยิน นางก็วางจอกสุราลงอย่างแช่มช้าและแผ่วเบา ใบหน้านางคล้ายพลอยเคลือบคลุมด้วยหมอกชั้นหนึ่งพลันกล่าวว่า พวกท่านทราบหรือไม่ว่าคนชุดเขียวคนแรกนั้นเป็นใคร ยามนั้นบนทะเลสาบก็ปรากฏหมอกปกคลุมตอนแรกสลัวเลือนรางพลันกลับกลายเป็นแน่นหนาขึ้นมา ลมหอบหนึ่งโชยพัดผ่านหมอกสีขาวนวลก็พัดพลิ้วเข้าหน้าต่างมาดุจปุยนุ่น เมื่อมองผ่านหน้าต่างออกไป เดือนเต็มดวงคล้ายอยู่ไกลลิบลับแต่พวกเขาอยู่ในหมอก ขณะที่หมอกพัดพลิ้วเข้ามาซิมเปียกุลก็เดินออกไปที่ชั้นบนมีประตูคับแคบบานหนึ่ง นอกประตูเป็นราวลูกกรงเตี้ยๆแถวหนึ่ง นางพิงราวลูกกรงจับจ้องมองหมอกบนทะเลสาบ ทะเลสาบในหมอกคล้ายลืมเลือนคำถามของผู้อื่นไปแล้ว แต่หวงซี่เนี้ยไม่ลืมเตือนสตินางหวงซี่เนี้ยถามว่า ท่านดูออกแล้วว่าคนชุดเขียวนั้นเป็นใคร หมอกพัดพลิ้วอยู่นอกหน้าต่างพัดพลิ้วเป็นเวลานานซิมเปียกุลค่อยกล่าวอย่างแช่มช้าว่า หากท่านมักสังเกตเขาท่านจะพบว่าเขามีข้อแตกต่างกับผู้อื่นมากหลาย นี่ไม่อาจนับเป็นคำตอบหวงซี่เนียกำลังสดับฟัง ไม่ยอมพลาดแม้สักคำเดียว ซิมเปียกุลกล่าวว่า ทุกผู้ทุกผู้คนล้วนมีลักษณะพิเศษที่แตกต่างจากผู้อื่น บางครั้งมักเป็นอิริยาบถเล็กๆน้อยๆผู้อื่นแม้ไม่สังเกต แต่หากท่านใช้ชีวิตอยู่กับเขาเป็นเวลานาน ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยปานใดท่านต้องดูออกต่อให้เขาสวมหน้ากากใบหนึ่งท่านยังมองปราดเดียวก็จดจำเขาออก เอ่ยถึงตอนนี้นางหยุดยั้งลงหวงซี่เนี้ยก็ไม่เอ่ยปากสอดคำ ซิมเปียกุลกล่าวสืบต่ออย่างแช่มช้าว่า ข้าพเจ้าพอมาถึงที่นี้ก็พบว่าคนชุดเขียวนั้นต้องเป็นบุคคลที่ข้าพเจ้ารู้จัก ดังนั้นจับตาดูเขาตลอดเวลา ในที่สุดหวงซี่เนี้ยอดถามไม่ได้ว่า ดังนั้นพวกมันพอสับเปลี่ยนคนท่านก็ดูออกในบัดดล ซิมเปียกุลผงกศีรษะรับแต่ไม่ได้เหลียวหน้ากลับมาหวงซี่เนี้ยกล่าวว่า ท่านไฉนดูออกว่าคนชุดเขียวคนที่สองคือซือชิวซัว ทั้งนี้เพราะในมือมันมักถือพัดจีบเล่มหนึ่ง มันมักโบกพัดจีบไม่หยุดยั้ง ดังนั้นขณะที่ในมือมันไม่มีพัดมือของมันยังคล้ายโบกพัดอยู่หวงซี่เนี้ยเงียบงันเป็นเวลานานพลันถามว่า เลี่ยงเสียเปียเล่ามันมีข้อแตกต่างกับคู่อื่นแบบใด ตอนนี้นางทราบแล้วว่าคนชุดเขียวคนแรกคือเลี่ยงเสียเปีย นอกจากเลี่ยงเสียเปียแล้วยังมีผู้ใดที่ใช้ชีวิตอยู่กับซิมเปียกุลเป็นเวลานาน ซิมเปียกุลกล่าวว่า ท่านก็ทราบว่าเขาต้องรุดมาตามนัด แต่มันคิดไม่ถึงว่าเสี่ยวจับอิดนึงก็อยู่ที่หอจันวารีดังนั้นล่วงหน้ามาดูลาดเลาก่อน อาจบางทีพวกเขาทราบแต่แรกว่าเสี่ยวจับอิดนึงอยู่ที่หอจันวารี จึงกำหนดสถานที่นัดพบเป็นที่นี้ นี่เป็นครั้งแรกที่นางเอ่ยถึงชื่อเสี่ยวจับอิดนึงต่อหน้าผู้อื่น ที่แล้วมานางรักษาความเยือกเย็นไว้ แต่เมื่อเอ่ยถึงชื่อนี้น้ำเสียงของนางยังแฝงความรู้สึกที่ประหลาดพิกลชนิดหนึ่ง หวงซี่เหนียถอนใจเบาๆกล่าวว่า ไม่ว่าอย่างไรเลี่ยงเสียเปียมาแล้ว ซิมเปียกุลรับคำว่า เขามาแล้ว มันเมื่อมาแล้วไฉนต้องจากไป อาจบางทีเขาคิดฉวยโอกาสนี้เตรียมการด้านอื่น มันเมื่อจากไปไฉนทิ้งให้ซือชิวซัวสวมรอยแทนมัน สิมเปียกุลกล่าวว่า ทั้งนี้เพราะเขาต้องทิ้งคนผู้หนึ่งไว้ที่นี้เพื่อสืบอย่างความเคลื่อนไหวในที่นี้ รอจนมันคิดย้อนกลับมาก็สามารถตบตาผู้อื่นได้ พวกเขาสามารถสับเปลี่ยนตัวใหม่ได้ทุกเมื่อ ท่านคาดว่ามันจะย้อนกลับมาอีกหรือไม่ สิมเปียกุลตอบว่าต้องย้อนกลับมาแน่นอน ซุ้มเสียงของนางแปรเปลี่ยนเป็นประหลาดพิกลยิ่งกล่าวเสริมว่า เขาต้องย้อนกลับมาดังนั้นข้าพเจ้าต้องจากไป ขณะที่เลี่ยงเสียเปียย้อนกลับมาจะเป็นช่วงเวลาที่พิสูจน์ผลแพ้ชนะตัดสินความเป็นตายกับเซียวจับอิดหนึ่ง คนทั้งสองนี้หนึ่งเป็นคู่มั่นหมายของนางหนึ่งเป็นบุคคลที่มีความสำคัญที่สุดในชีวิตของนาง ดังนั้นไม่ว่าผู้ใดแพ้ผู้ใดชนะนางล้วนไม่อาจชมดูอยู่ด้านข้าง นางย่อมต้องจากไปห่วงซี่เนี้ยกล่าวว่าแต่ท่านยังไม่ไป ข้าพเจ้ายังไม่ไป ท่านรั้งอยู่เพื่อบ่งบอกเรื่องนี้ สิมเปียกุลกล่าวว่า ข้าพเจ้ายังมีคำพูดบ่งบอก ท่านบอก หลายวันมานี้ท่านคงดูออกว่าข้าพเจ้าเปลี่ยนไปมากนัก ห่วงซี่เนียยอมรับสิมเปียกุลกล่าวถามว่า ท่านคาดเดาไม่ออกว่าข้าพเจ้าไฉนเปลี่ยนไป ข้าพเจ้าไม่ได้คาดเดา คนผู้หนึ่งหากตกลงใจก็จะเปลี่ยนไป ห่วงซี่เนียกล่าวถามว่าท่านตกลงใจแล้วอืม ตกลงใจอันใด ข้าพเจ้าตกลงใจบอกต่อท่านเรื่องหนึ่ง ห่วงซี่เนียนิ่งรับฟังในใจพลันบังเกิดความประหวั่นพรั่นพรึงอย่างบอกไม่ถูกชนิดหนึ่ง นางพลันพบว่าเรื่องที่ซิมเปียกุลคิดบอกต่อนางต้องเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวประการหนึ่ง ซิมเปียกุลกล่าวว่า ข้าพเจ้าคิดบอกต่อท่านว่า มีแต่ท่านจึงเป็นเพื่อนคู่ใจอันประเสริฐของเซียวจับอิดหนึ่งและมีแต่ท่านจึงเข้าใจเขาเชื่อถือเขาอย่างถ่องแท้ หากเขาปล่อยให้ท่านจากไปอีกเขาก็เป็นตัวง่องมตนหนึ่ง ไม่ทันกล่าวจบนางพลันลอยตัวขึ้นลอยข้ามราวลูกกงของเรือหอจันวารีกระโดดลงยังใจกลางทะเลสาบ ห่วงซี่เนียค่อยทราบว่า สิมเปียกุลคิดยุติชีวิตตัวเองนางถาโถมไปแต่ก็ไม่ทันการแล้ว นางเพิ่งโถมถึงหน้าราวลูกกรงร่างของซิมเปียกุลก็กลืนหายไปในหมอกหนาทึบ ในกลุ่มหมอกบังเกิดเสียงตูมคราหนึ่ง พลันปรากฏคนผู้หนึ่งพุ่งผ่านข้างกายนางลอยตัวขึ้นกระโจนลงที่แท้เซียวจับอิดหนึ่งกระโดดลงยังใจกลางทะเลสาบด้วย ห่วงซี่เนียขยี้เท้าเหลียวหน้าไปร้องบอกว่า รีบสั่งคนนำโคมมาโคมยิ่งมากยิ่งดี คำพูดของนางนี้กล่าวกับเปียเปียแต่เปียเปียเพียงนั่งซึมเศร้าอยู่ที่หัวเตียงโดยไม่ขยับเคลื่อนไหว บนใบหน้าที่ซีดขาวแฝงความรู้สึกที่ไม่มีผู้ใดเข้าใจ และไม่มีผู้ใดอธิบายได้ประการหนึ่ง เปียเปียนั่งอยู่ที่นี้เป็นเวลานานแล้วเพียงแต่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สังเกตสนใจนางเท่านั้น ห่วงซี่เนียต้องขยี้เท้าอีกรากระโดดลงยังใจกลางทะเลสาบเป็นบุคคลที่สาม